สวัสดีครับ ก็มาต่อนะฮะการพิจารณาผลลัพธ์ เมื่อเราพิจารณาแล้วว่า น้ำหนักลงคานเนี่ยมันโอเค เราก็ไปดูการออกแบบ การออกแบบแนะนำแบบนี้นะครับ ดูผลลัพธ์คาน ประกอบกับกราฟิก แผนภาพ FBD RU VU และ MU ก็คือ Beam Analysis นะดูประกอบกัน เราสามารถจะเปิดซ้อนขึ้นมาได้ นะครับ ในโปรแกรมนี้ 1 ช่วงโมเมนต์เนี่ยจะแสดง 3 จุดนะครับ ตำแหน่งแรกหรือจุดแรกก็คือด้านซ้ายโมเมนต์ด้านซ้ายสุดนะของที่รองรับก็คือที่รองรับซ้ายที่ V เท่ากับ 0 ที่รองรับขวาแต่ละช่วงนะครับ อย่างเช่น B1 เนี่ยที่รองรับซ้ายโมเมนต์เป็น 0 ก็คือ support มันเป็น pin support ไม่ใช่ fix เพราะนั้นถ้าไม่มีปลายยื่นโมเมนต์ก็เป็น 0 ที่ V เท่ากับ 0 มัน 1.439 นะ support ขวามันได้ลบ 1.810 นะฮะ พอมาช่วงที่ 2 ซ้ายก็เป็นลบ 1.810 V เท่ากับ 0.482 ที่รองรับขวา 0 นะครับ ก็ลักษณะแบบนี้ พอมีโมเมนต์เนี่ยก็จะคำนวณ AS ให้โมเมนต์บวก AS รับแรงดึงอยู่ด้านล่าง AF รับแรงอัดอยู่ด้านบน ถ้าเป็น 0 ก็แสดงว่ามันเป็น singly โมเมนต์ลบ AS รับแรงดึงอยู่ด้านบน AS รับแรงอัดอยู่ด้านล่าง ถ้าเป็น 0 ก็แสดงว่าเป็น singly โดยหลักการแล้วไม่เสริมเหล็กก็ได้ singly ใช่ไหมเหล็กรับแรงอัดแต่ ในทางปฏิบัติก็เสริมอย่างน้อย 2 เส้น เพื่อจะให้มันรัดเป็นรูปคานขึ้นมานะครับ แล้วพอได้ AS แบบนี้แล้วเนี่ยผู้ใช้ก็นำ AS เนี่ยไปหาจำนวนเหล็ก ตาม ที่เลือกว่าควรจะใช้ DB อะไร นะครับ ส่วนแรงเฉือนนี่จะให้ค่ามาเลยว่าถ้าใช้ RB6 เหล็กลูกตั้งเนี่ย ใช้ spacing เท่าไหร่ RB9 ใช้ spacing เท่าไหร่ โดย มันมีการพิจารณาแรงเฉือนเป็นหลักนั่นเองนะครับ ใน 1 ช่วง ก็พิจารณาแรงเฉือน 2 ตำแหน่ง คือซ้ายกับขวา อย่างเช่นช่วงแรกเนี่ย แรงเฉือนมัน 1.801 แล้วก็ลบ 2.706 ซ้ายกับขวาใช่ไหมก็จะมี spacing มากำกับให้ว่าใช้เท่าไหร่ นะครับ เราก็ดูประกอบไปเนี่ยนะแต่ละคานเราก็ไล่ไปเรื่อยๆแบบนี้ ได้นะครับ อันนี้มันก็จะ ทำให้การพิจารณาเนี่ยมันก็ชัดเจนขึ้นเคลียร์ขึ้นนะครับ ส่วนถ้าแม่นแล้วเนี่ยมั่นใจแล้วเนี่ยเราอาจจะปิดตรงนี้ดูอย่างตัวนี้อย่างเดียว ก็ได้นะครับ แล้วแต่ คานออกแบบคานก็ลักษณะแบบนี้นะฮะ ออกแบบเสา แนะนำให้ดูประกอบกับกราฟิกผังแรงปฏิกิริยานะครับ เพราะแรงปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นที่คานมันก็ เป็นแรงที่ถ่ายลงเสานั่นเองนะครับ สีแดงเนี่ยคือ เพิ่มค่านะค่าเพิ่มค่าสีน้ำเงินเนี่ยยังไม่เพิ่มนะเป็นใช้งาน อย่างเช่นผังตัวนี้เนี่ย เป็นผังชั้นล่างสุดตามตัวอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นสีน้ำเงินเนี่ยก็จะนำไป ออกแบบจำนวนเสาเข็มต่อไป หรือ ออกแบบ ขนาดฐานรากวางบนดิน ถ้าใช้วางบนดินนะครับ ส่วนสีแดงตัวนี้ก็จะไปออกแบบเสา ทีนี้ก่อนที่จะไปดูผลลัพธ์เสาอาจจะดูก่อนว่ามันสมเหตุสมผลหรือไม่นะ reaction นะครับ อย่างเช่นตัวนี้เนี่ย reaction นี้มากสุด 27 แล้วก็มา 26 ไอ้ที่ตัวเพิ่มค่านะ แล้วก็ 20 เราก็อาจจะไปดูว่าผังเสาของเราเนี่ยมันสมเหตุสมผลหรือไม่ อ๋อ มันมีตัวยื่น เพราะฉะนั้นน้ำหนักมันไม่ต้องเยอะนะครับ ก็เป็นไปได้ พอเรามั่นใจแล้วเนี่ย เราก็ไปดูผลลัพธ์เสา นะครับ อย่างเช่นเสาต้นที่ 1 20.827 นะ ได้ AS require มานะ จากตัวอย่างเนี่ย AS require เท่ากันเนี่ย ก็แสดงว่า AS ที่เกิดขึ้นเนื่องจากน้ำหนักเนี่ยมันน้อยกว่า AS min AS min ก็คือในเสาก็คือ 0.01 AG เนื้อที่หน้าตัดของคอนกรีตของเสานะครับแสดงว่า 20 20 รับได้สบายน้ำหนักเท่านี้นะครับ พอได้ AS แล้วก็ เสาเนี่ยจะให้มาเลยว่าถ้าเป็นเหล็ก แกน DB12 ใช้ 4 เส้น บอกอัตราส่วนมาด้วย PG คือ AS ส่วน AG ใช่ไหมได้มา 0.01 มันต้องอยู่ระหว่าง 0.01 ถึง 0.08 DB16 ก็ใช้ 4 DB20 ใช้ 4 DB25 ใช้ 4 เหมือนกัน แต่ว่าอัตราส่วน PG มันมากขึ้นเพราะว่าเนื้อที่หน้าตัดเหล็กมันใหญ่ขึ้น ก็คือมันก็อาจจะเกินจำเป็นถ้าเราจะใช้เหล็กใหญ่ในเคสนี้ แล้วแต่ผู้วิศวกรละนะครับ แล้วก็ให้ spacing ของเหล็กปลอกมาด้วยนะโดยตามมาตรฐานถ้าเหล็กแกนใช้ DB12 เนี่ยเหล็กปลอกใช้ RB6 นะก็ได้ขั้นต่ำมา spacing ถ้า DB16 ใช้ RB9 ถ้า DB20 ใช้ RB9 ถ้า DB25 ใช้ DB10 อันนี้ตามมาตรฐานใหม่นะครับ ก็อันนี้ทับเสาก็กำหนดเหล็กมาให้เลยสบายเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นการพิจารณาผลลัพธ์ใน DON_SD นะครับ ทีนี้ถ้ายังมีคำถามว่าเอ๊ะแล้วมี detail การคำนวณละเอียดไหม ในตอนที่ผู้ใช้ซื้อโปรแกรมนะครับ ที่เพจดอนสายเวทเนี่ย ผมได้ แถม Spreadsheet นะครับ Microsoft Excel ไปให้ด้วยนะครับ ซึ่งขั้นตอนคำนวณเป็นขั้นตอนเดียวกับในโปรแกรมนะครับ อันนี้สามารถที่จะดูเลยว่า detail ละเอียดเลยว่าที่มาที่ไปของตัวเลขเนี่ยมาอย่างไรดูประกอบนะครับ ก็น่าจะ เพียงพอ นะครับต่อการใช้งาน นะฮะ เพราะฉะนั้นการพิจารณาผลลัพธ์เนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ